วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันคล้ายวันละสังขารของคุณยายอาจารย์ มหารัตนบสิกาแสงขนนกยูง ปกติเราจะเรียกท่านว่าคุณยายอาจารย์นะ แต่ว่าเมื่อท่านละสังขารแล้วนี่ ครูวิทยาก็ มา ตั้งตรงนี้นะจ๊ะ ท่านละสังขารเมื่อวันอาทิตย์ที่10กันยายน พุทธศักราช 2543 รวมสิริอายุได้ 92 ปี ท่านละสังขารมาได้ 11 ปีแล้วนะจ๊ะ หนึ่งหนึ่งแล้วเนาะ และในวันเสาร์ที่ 10 กันยายนคือวันพรุ่งนี้ ก็จะมีพิธีสวดพระพุทธมนต์ณหอฉันคุณยายเวลา 10.30 น.นะจ๊ะ แล้วก็ เวลา 11.00 น.ก็จะมีพิธีถวายภัตตาหารเมนูพิเศษเป็นสังฆทาน ในวาระวันคล้ายวันละสังขารของคุณยายนี่นะจ๊ะ ก็ มาเอาบุญกันนะจ๊ะวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ พรุ่งนี้ใครจะมามั่ง สาธุ สุดยอดเลย นี่นะ <laughs> เพราะว่าท่านจะมาคุมบุญเลยแหละ นี่เนาะ โอ้ ท่านจะมาคุมบุญเชื่อมสายบุญเพราะว่า มันเป็นวันที่เนื่องด้วยท่านนี่นะจ๊ะ ทำบุญเพื่อท่าน ลูกหลานท่านทำอย่างนี้เลย เพราะว่าเราคุยถึงท่านมาตอนถึงนานไหนแล้วจ๊ะเนี่ย
เนินขึ้นดาดฟ้า ขึ้นบันไดไปดาดฟ้า ครับตอนนี้ถึงแล้วครับ
อ๋อถึงแล้วเหรออ๋อ โอเคโอเคถึงแล้ว ถึงแล้วก็ นั่งเนาะ นั่งธรรมะ ก็มีคุณยายทองสุข สำแดงป้าน คุณยายของเราเจ้าของบ้านอย่างนี้นะจ๊ะ นั่งธรรมะ จนกระทั่งวันหนึ่ง เนาะ ท่าน เข้าถึงธรรม เราตัดช็อตไปที่ ท่านเข้าถึงพระธรรมกายในตัวเลย โอ้ท่านบอกท่านมีความสุขมาก ใครเอาทองเนี่ยท่านอุปมาให้ฟังนะจ๊ะ สูง เท่าตัวท่านนะถ้าจำไม่ผิดนะจ๊ะ สูงสูงมั้ง ไม่สูงก็น้ำหนักนี่เนี่ย สูงมั้ง แล้วมา ให้ท่านแลกกับการที่ ให้ทิ้งธรรมะไปเลย ท่านบอกไม่เอา นี่เนาะ บอกมันมีความสุขมากเลยมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่าง สูงสุด สำหรับชีวิตของท่าน ท่านปลื้มมากมีความสุขมาก และท่านก็พูดเรียบๆเนี่ยนะจ๊ะ พี่ หมายถึงเรียกคุณยายทองสุขนะจ๊ะ พี่สุขพี่ ฉันอยากไปหาพ่อ
อ๋อ
ฉันยังไม่รู้เลยพ่ออยู่ไหนนี่นะ <laughs> คุณยายทองสุขก็บอกได้สิโอ้นี่เห็นไหมจ๊ะเนี่ยมันดีตรงนี้นะ ถ้าเห็นถ้าเข้าถึงได้เนี่ยนะจ๊ะ แล้วท่านก็สอนวิชาธรรมกายให้ ไปทำให้คล่องๆกันนะ แล้วก็โอ้ ไปด้วยกันเลย
โอ้
นี่นะ พอคล่องแคล่วดีแล้ว ในระดับที่สามารถไปได้ ก็ไปเลย โดยไม่ทราบเลย ว่า บิดาท่าน อยู่ที่ไหนเนี่ยละโลกไปแล้ว เพราะที่เพิ่งเป็นครั้งแรก แล้วก็ไม่ทราบด้วย คุณยายทองสุขก็ไม่ได้บอก สิบปากว่าเนี่ย มันก็ไม่เท่ากับ
ตาย
ตาเห็นเลยไปนั่นเองนี่ท่านปากเดียว เพราะนั้นไปเห็นกันเองเลยดีกว่า นี่นะแล้วท่านก็แนะนำไปตามขั้นตอนอะไรต่างๆว่าพ่ออยู่ไหนนี่นะพ่ออยู่หนใดนะ แล้วก็นิ่งเฉยๆ พอตอนนั้นนิ่งเฉยๆนิ่ง ปุ๊บไปเลยถึง นี่ ไม่ต้องผ่านอะไรเลยปุ๊บถึงเลย
โอ้
นี่นะมันดีตรงนี้เนี่ย นี่นะ ปุ๊บก็ถึงโอ้เห็นจะ นี่เนาะท่านก็เล่าให้ฟัง อ๋อนึกว่าจะไปสวรรค์นะ ที่ไหนได้ ไปอยู่ในอบายเพราะดื่มเหล้าวันละ10 ตังค์แต่ว่าวัดก็เข้า เหล้าก็กิน วันละ10 ตังค์นี่10 ตังค์สมัยก่อนนะ1 ขวดเด้
โอ้
นี่เนอะ วันละขวดอย่างเงี้ย
โอ้
เพราะฉะนั้นบ่อยๆเข้ามันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายนะ แล้วเงินกับเราแต่ มือเราปากเรา ไม่ได้ ไปกวนใคร อย่างมากก็มา อะไรพูดจากระหนุงกระหนิงกับ มารดาคนข้างกายเนอะ ภาษากระหนุงกระหนิง ของคนขี้เมาเนอะ เมาแล้ว ก็ยังดีนะจ๊ะท่านมันกระหนุงกระหนิงอย่างนี้นะเนี่ย <laughs> จะมาแค่นั้น อ๋อไปถึงท่านบอกว่าไฟนรกมันดับ ได้อานุภาพพระธรรมกาย และพระธรรมกายท่านรู้ซะด้วยนะ
เออ
ไอ้ตรงนี้ที่มันน่ามหัศจรรย์
ครับ
ว่า บิดาของท่านเนี่ยอยู่ที่ตรงไหน ซึ่งตัวท่านเองยังไม่ทราบเลย
ครับ
แต่ว่าเมื่อไปแล้วที่ พาไปถูก
โอ้
ตัวจริง
ครับ
แล้วท่านก็เล่ารายละเอียดให้ฟัง เห็นแต่ไม่รู้วิธีว่าจะช่วยอย่างไร
ครับ
เห็นไปด้วยกันอย่างเงี้ย ท่านก็ พี่ ซึ่งอาจารย์ทองสุขก็เห็นด้วยกันนะเนี่ย แต่คอยให้ คุณยายของเราเนี่ยพูดก่อน พี่ฉันเห็นแล้วแหละ พ่อเนี่ย ไปตกนรกตอนนั้นเข้าใจอย่างนั้นนะจ๊ะ
ครับ
ก็คือในอบายนะ เป็นครั้งแรก แล้วก็ ฉันอยากช่วยพ่อ คุณยายทองสุขก็แนะโน้ตฮาวทันทีเลย
อ๋อ
นี่ซึ่งเราจะเผยเฉพาะผู้ที่เป็นสมภารเนี่ย
อ๋อ
นี่นะ ที่บวชสองชั้นได้นี่เนาะแล้วก็ได้ศึกษาคู่มือสมภาร
ครับ
นี่เนาะ ศึกษาแล้วก็เอาเป็นว่าตัดช็อตก็ช่วยมาได้
ครับ
นี่เนาะ แล้วก็ นำมาส่งตามกำลังแห่งบุญท่าน ดูสิ พระธรรมกายจะพาไปไหน บอกอ๋อบุญที่วัดก็เข้า
เหล้า
เหล้ากินแต่เหล้าก็กินเนี่ยส่งผลก่อน
อ่า
นี่
ครับผม
เฮจ้ะไปอบาย ตอนวัดก็เข้าก็ไปเป็นทิพยสมบัติรอคอยอยู่แต่ว่าบอกโอ้ ทำไมนะ วิมานพ่อเราเป็นหลังนี้เดียว ไม่ค่อยใหญ่เลยเนี่ยนะ นี่เพราะตอนนั้นเรายังไม่มีกฐินธรรมชัย
นาน
นี่นะ <laughs> นี่ นี่เอามาลงจนได้เนาะ <laughs> นี่มันอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็ทำไปตามประเพณี
ครับ
เห็นก็ทำก็ทำกันไปอย่างนั้นแหละ แต่ค่าอย่างดีเนี่ยจ้ะบอกหลังก็เล็ก เก่าถ้าเที่ยวคนอื่นนะภาษาท่านนะจ๊ะ หลังเล็ก แล้วก็ คุณจะตั้งสุดท่านก็แนะนำเอาตั้งงี้สิ
เออ
นี่นะ มันมีวิธี อัปเกรด นี่เนาะ นี่ พอกายนำมาถึง เทวโลกก็ปุ๊บ เปลี่ยนสภาวะ นี่นะจ๊ะ จากสภาวะตรงนั้นก็มาสู่ จากทุคติก็มาสู่สุคติ อ๋อก็ ท่านบอกตั้งแต่นั้นโล่งใจมีความสุขมาก ได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจมา ตั้งนานแล้วเนี่ยจ๊ะ ขอเข้ามาแรงต่าง นี่นอกจากขอเข้ามายังไปช่วยได้อีก เราไปส่งถึงที่เลย นี่นะจ๊ะ ท่านก็มีความปลื้มตัดสินใจเด็ดขาดเลย นี่ฮะเรามาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ตามมโนปณิธานเราช่วยได้แล้ว เราจะไปกลับมาบ้านหลังนี้แล้ว
อ่า
นี่ เราไม่ใช่มี อะไรผู้จัดการบ้านตลอดชาติไม่ใช่เป็นมโนปณิธานนะ นี่แค่เป็นทางผ่าน ประดุจสะพานแก้ว ที่จะทอดข้าม ให้ไปถึงวิชาแล้วก็ไปช่วยพ่อได้ นี่จะระหว่างทางนี่ท่านยังช่วยได้ ยังไปไม่ถึงวัดปากน้ำเลยโอ้นี่เนาะ ก็ ทำความดี ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเจ้าของบ้าน ชื่นชมนะ ก็เลยขออนุญาต ว่า จะไปอยู่ถือศีลปฏิบัติธรรมสักเดือนหนึ่ง นี่เนาะ ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญอ๋อได้สิ นี่เนาะ แล้วก็ครบเดือนแล้วก็ กลับมาเนาะ ได้เดี๋ยวพาไป วัดปากน้ำก็กราบ เจ้าคุณหลวงปู่เลย พอเงยหน้า ท่านก็ชี้ ทางพรุ่งนี้แล้วแหละ
อ่า
<laughs> ก็ท่านต้องชี้เนี่ย อย่างนี้เนาะอ๋อต้องชี้เนี่ยให้ท่านชี้ไปก่อน